ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม นี่ มาตามผึ้งหลวงครับผม ไปแล้ว อ๋อไปเอาดอกนู่น โอ้โหเต็มเลย เนี่ยรอดูครับผม ว่าจะบินไปทางไหน ขับมาสักพักแล้วไปดูต่อรังที่เคยแบกมาก็ยังมีครับผม มีประมาณสัก4รังที่เห็นนะ บินมานี่แหละ ไม่รู้จะดูตัวทางไหนเลยครับเดี๋ยวรอดูตัวก่อน นี่ครับ ตัวนี้เกสรเต็มขาแล้วครับ น่าจะใกล้ไปแล้ว
นี่ต้องดอกหญ้านี่ไปเร็วเนี่ย
นี่ครับเราดู ตอนนี้ดูตัวไม่รู้เรื่องครับดู หาพิกัดเอาครับ ทางไหนบินผ่านก็ทางนั้นแหละ อยู่ไหน ครับพันไผ่เจอแล้วจะบอกนะอยู่ต่อไม้แห้งเนี้ย
ต้องเห็นหลายตัวแล้วมัน
หลังใหญ่ไหม
ได้ก็ควรแล้วอ่อนแต่เอามันทรงเถอะ แล้วมันเห็นมันนั่งอยู่แล้วเห็น
ก็เมื่อกี้เนี่ยมันบินผ่านหัวมาตอมไอ้ม่วงหนู
รังใหญ่แต่มันอ่อน
โอ้โหติดดินครับผม นี่ เฮ้ยได้แล้วเนี่ย
ได้ต้องเอาแล้วอย่างนี้ไม่เอาก็บ้าแล้วอยู่ข้างทางขนาดนี้
นี่ครับ ผึ้งอ่อน แต่หัวน้ำ2คอนแล้วเนี่ย
หัวแตกนั่งอยู่เด้อ
ไปครับเจอแล้วโหนั่งอยู่ประมาณเกือบชั่วโมง นี่อยู่ต่ำๆตรงนี้ อยู่ข้างทางเลย ผมว่า มันบินแมวหายแววหาย มันดู ยากครับผมแดดไม่มี ลายตา เป็น ผึ้งอ่อน ไปเดี๋ยวเอารถมาจอดแถวๆนี้ ให้ผ่านไปทำครบอยู่ นี่ครับ ดู สวยๆเลย แต่เหมือนจะหลังอ่อนเดี้ยเลยเนี่ย เอาไว้ไม่ได้ครับผมข้างทาง ผมได้ไหมเนี่ยลุงไผ่
ได้ ถ้าครบไม่ได้ก็เลิกครบ โอ้โหไม่มีน้ำหวานด้วยมั้งจอย
โอ้ไม่มีน้ำหวานด้วย
กว่าแล้วนี้มีเอาเลย
มีบนหน่อยหนึ่งเอาแค่น้ำหวานใช่ไหม
เออเอาแค่น้ำหวาน พอไม่ต้องหล่นเยอะ บังกล้อง เสร็จแล้ว นี่นะครับเจอรังหนึ่งก็ ยังอ่อนอยู่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวล่นเอามาทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวนั้น ให้ไวที่ผ่าน
อย่าเป็นใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ไปแล้วผ่านจ่อยไปแล้วเด้อ เฮ้ยพอ วนมันเยอะเดี๋ยว
หลังข่าวจ้ว โอ้โอ้โอ้ขอฟันหน่อยดู
ผ่านจอยครับผ่านจอยดำเนินงานเองครับงานนี้
ไป สักครึ่งขวด
ได้
<laughs> ตัวอ่อนไม่ได้สักตัวแล้วครับอ่อนเดี้ยเลย ขาวสนิท น่าจะไม่อยู่ เดี๋ยวครับมาที่สองตามแอ่งน้ำ ลูกออดอึ่งเต็มเลย
แสดงว่าถ้ามันกินทางนี้มันน้ำตรงนั้นข้างในต้องมี ต้องไปทางนี้
ไปแล้ว ขึ้นไปนู่น
ไปช่องเก่า
ช่องเดิม
ข้างในต้องมีน้ำ แดดมันแจ่ออกก่อนที่วะ
รอดูอีกสัก 2-3 ตัว นั่งรอประมาณสัก10 นาทีครับผมบินมาแดดมันไม่ค่อยมี ทีแรกมันบินมาแล้วตัวหนึ่งแล้วมันได้กินเหงื่อผมได้กินแล้วมันมาวนวนวนแล้วมันก็หายไปเลย นี่ก็หาที่ลงอยู่เนี่ย ลงมับแล้ว รอส่งให้พานไผ่ พานไผ่กำลังไปปีนต้นไม้ดู แล้ว
ไหน
หายไปแล้ว มันบินขึ้นไปทางนู้น ทางนู้น แล้วมันก็วนหายข้างบน แต่มันก็ลงไปทางนู้นนะหรือว่ามันบินอ้อมลงมา เดี๋ยวรอตัวใหม่ <laughs> มองไม่ทันเลย ไปครับเดี๋ยว เนี่ยมันบินไปช่องนี้เดี๋ยวไปดูน้ำข้างในทีครับ ทางกันโล่งเลย ไป นี่ครับตามมาเจอแล้ว นี่กินน้ำอยู่แอ่งนี้ครับ แล้วผมก็นึกว่าบินเข้าเข่า บินออกซ้ายแมวมานี่ อยู่หน้ารังเลย
ช้าไปหน่อยได้เดินยาว
<laughs> นี่ อยู่แค่นี้ผึ้ง อ่อนอยู่ดีครับผม แต่ก็ดีกว่ารังเมื่อกี้ เป็นทรงรังแล้ว ดู มันมีไปยัง หกเดี๋ยวหก
พุดวิดเลยนะ
รถบิดคือ
พุดวิดถึงไม่ถึง
เอ้ยไม้ใครวะนะ นั่นนะไม้ท่อนนั้นนะ โน่นท่อนนั้นนะ เหมือนรอยมาพาตีเลย
พวกตักน้ำ
พอปิดหน้าหมดก็หายใจไม่ออก ไม่ติด บุหรี่มวนหนึ่งก็ตีได้แล้วมั้ง
ผมแล้วมีดนะกิ๊กเดียวมันเข้า
ไม่ดึงก็ตีแล้วมั้ง
ข้างบนยังเรียบหน่อยเดียว เหมือนหลังเมื่อกี้ผึ้ง
ไม่เอาป่องเข้าไปเหรอ
เบาเบาเบาเพื่อน
มันจะไปถ่ายช่องนั้น ถ่ายนอกขวัญด้วยอย่างเงี้ยล่ะ เอาจัด เฮ้ยมีแล้วมีกระดาษข้างล่างแล้ว นั่น เหมือนบ้านอาศิภัยเลย หลังอย่างนี้
ไม่ถึงเอาดักโคกทับ
ตัวอ่อนมีอยู่ใกล้หัวน้ำอะหน่อยนึง
ไม่เอาตอน
ถึงไหมนะ
ถึงเดี๋ยวส่งกระป๋องมาส่งกระป๋อง ไม่ได้เลย ข้าวก็
ไปที่เหลือไว้งั้นแหละตัวอ่อน หลังเจอแต่แบบเนี้ย ไปไปครับออกครับออกครับนี่ เอาไว้ไม่ได้พวกตัดกระถินเยอะครับ ไป มุมนี่แหละมุมบ่อนะ นี่ครับ
วางอยู่มันไปนะลูกเลยนะ
ดอกบัวสาไปเยอะ นี่ข้าวช่องนี้ นี่
โอ้ช่องประสาทวะ
เนี่ยข้ามตรงนี้ใต้ต้นปอสาเนี่ยเดี๋ยวหนูปีนโอ้โหแม่งเห็นต้นไม้แล้วท้อ <laughs> แต่ถ้าปีนขึ้นยอดได้นะเห็นเลย
หายตัวแล้ว
ไปหลายตัวครับผมบินเข้าไปเนี่ย
โอ้ป่าแค่นี้หมู กินข้าวก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวข้าวมานั่งกินเนี่ย
ไปกินข้าวก่อนก็ได้
เอาช้อนนี่เดี๋ยว
ไปครับลุยกินข้าวเสร็จแล้ว กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไปนู่นดิ่งมันนู่นครับน่าจะอยู่ในแนวปอสาแล้วครับชายห้วย ไปลองดู เจอน่าจะเจอแน่แต่ลุ้นดูครับว่าจะหลังใหญ่หลังเล็กหรือหลังใหญ่ ไปป่ามันแคบอยู่ ทางนี้นะแคบแต่ทางนี้กว้าง ไป นี่ครับเห็นตัวบินตัดอย่างชัดเจนครับผม เนี่ยอยู่ปอสาล้มนี่หรือเปล่า นี่ครับบินตัดเข้าเนี่ย เนี่ยบินออกมาเนี่ยเนี่ยอยู่ต้นนี้แหละ
ต้นประสาทล้มอ่ะ
แถวปอสาล้มนี่แหละ เนี่ยบินตัดออกมาเนี่ย นี่ไงก็อยู่โอ้โหกิ่งล้มเนี่ย โอ้ยหลังสวยอยู่ หลังสวยอยู่อยู่ต้นล้มเนี่ยลุงไผ่ อยู่ต้นล้มเนี่ยเจอแล้ว
ล้มล้มตอนนี้
โอเคหลังถือว่าเป็นหลังแล้วใช้ได้ตัวเรียบแล้ว นี่ครับ
ก่อนล้มแล้วมันอยู่ล้มก่อน อยู่ปลายด้วยเลยเหรอ
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย3 เมตรถึงแล้วเนี่ย
มันไปไม่ได้
ปาดได้ง่ายๆสบายสบาย ไม่ได้ใช้บันไดนะครับ
ปลายโอ้ขึ้นต้นไปอยู่ข้างง่ายดิ
ขึ้นสะเทือนนะสิตรงนั้นน่ะ มาทางนี้เดินอีก3 เมตรก็ถึงแล้วเนี่ย
มีที่หักครบป่ะนะ
ไม่มีมีแต่หญ้าสด ไปทำครบกันครับ ไปครับลุย
ผ่อนเข้าดีเจ้
ตรงนี้เป็นกิ่งมันพลาดมา ไม่ใช่กิ่งเก่า ขวัญเข้าแล้ว
เข้าระดับแล้ว
เหยียบไปเลย
ให้ฟันเข้าเลย
ฮะ
สะเทือนให้ฟันเข้าเลย พบไม่สวยเท่าไหร่
นี่มาเดินทางขวาเนี่ยเดินทางนี้เดินไปได้ สะเทือนแล้ว
สะเทือนวงการ นี่คือน้ำหวานอยู่ทางไหน
เฮ้ยหลังกำลังสวยดูให้
อ๋อน้ำหวานอยู่ทางนู้นเว้ยแต่เราลงก่อน
เห็นไหมออกแล้ว
โอ้หลังไม่สวยตอนว่า ตอนได้เลยนะเนี่ย
เอาไปดีกว่า <laughs> เอาตัวอ่อนไปกินไปเถอะ เอาเฉพาะตรงตัวอ่อนอะ
น้ำหวานไม่เรื่อง
น้ำหวานไม่ดีเลยครับ อ๋อนะ นั่นแหละ เอาไปกินบ้างครับ <laughs> เดี๋ยวที่บ้านจะสงสัยว่าได้แต่น้ำหวาน <laughs> ไป
โอ้ย
น้ำหวานไม่ได้เรื่องเลย หลังมันยังอ่อนอยู่มั้ง ไปนี่ตัวอ่อนได้สักครึ่งโล นี่ครับมาเจอ ดอกเล็บเหยี่ยวเนี่ยดอกนี้ยังหอมนะครับเนี่ย น้ำหวานยังหอมครับน้ำจะใสๆ ดอกเนี้ยหอมมากดอกน้ำเจียวเนี่ยดอกน้ำเล็บเหยี่ยว นี่ เดี๋ยวรอดู ว่าไปทางไหนครับผม
มีต้นเห็นต้นตรงนู้นด้วยป่ะ แล้วเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไปวนมา
นี่ เดี๋ยวรอดูว่ามันบินไปทางไหน แต่พานไผ่เข้าไปดูขอนเก่าแล้วครับ ไม่รู้ว่าพานไผ่บอกว่า มีคนตีแล้วครับผม ไหนผมยังไม่เห็นเลยพานไผ่บอกมี ควันขึ้นบนเขา น่าจะตีแล้ว อ๋อนู่นนะ นู่นครับ ควันขึ้นอยู่นู่น แสดงว่า ตีตรงนู้นครับ มีคนตีไปแล้ว แต่มันก็ น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ยังว่าครับมันอยู่ใกล้ แต่ถ้ามันบินไปทางนู้นก็ชัวร์ครับ ตี ควันขึ้นอยู่บนเขา โอ้แสดงว่าเขาต้องตามตัวกินน้ำจากแอ่งนู้นพันไผ่กลับไปดูน้ำแอ่งนู้นแหละครับ ช้าไป1 ชั่วโมง ไป สรุปผลงานนี่ขันแล้วเรียบร้อยได้ขวดครึ่ง แล้วก็ ตัวอ่อนนี่ได้6 ขีดครับผม7 ขีดนี่7 ขีดครับผมนี่ตัวอ่อน นี่3 ลังขวดครึ่ง <laughs> โคตรไม่คุ้มเลยเจอช่วงเจอคนที่ตีตรงนั้นที่ก่อนจะออกมาเนี่ย ได้สักน่าจะสัก3 ขวดครับผมประมาณ 2-3 ขวดอะลังเดียวตัวอ่อนได้สัก2 โลแล้วมั้ง อย่างสวยเลยลังอะ มาไม่ทันเขาครับเขาเจอไว้ไป โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับสียังกระเทียนเลยครับสวย น้ำหวานหอม